ดีครับ สวัสดีพี่น้องโตโยต้าทุกท่านครับ วันนี้พบกับเซลปักอีกแล้วครับ เซลปักโตโยต้าโคราช1988 สาขาบายพาส วันนี้จะพามาดูรุ่น 4 ประตูยกสูงนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น mid ครับ เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 891,000 บาท ถ้าเป็นรุ่นเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ 941,000 บาทนะครับ สีที่เห็นข้างหน้าจะเป็นสีเทาครับผม เป็นรีโวโฉม 2022 นะครับ โฉมใหม่ล่าสุด แต่ว่าตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ เป็นรถ รอส่งมอบลูกค้า นี่ครับ ลูกค้า request มาว่าต้องการหน้า GR Sport ครับ ทางศูนย์ก็ จัดการแปลงให้เรียบร้อยครับ จากรีโวหน้าล็อกโคนะครับ เป็นหน้า GR Sport ตัวนี้อะไหล่แท้นะครับ พร้อมโลโก้ครับผม นี่สวยไหมครับ นี่ครับ แปลงด้านล่างครับ ช่องด้านล่างเป็น GR Sport แท้เลยนะครับ ตัวนี้ เบาไฟตัดหมอกครับผม สวยไหมครับ ตัวนี้แปลงจากหน้าเดิม ตัวนี้ฟรีนะครับ แปลงให้ฟรีครับหน้า GR Sport ถัดมาด้านข้างครับ คิ้วซุ้มล้อครับ ตัวนี้คิ้วซุ้มล้อเดิมจะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ก็ทำการเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ตัวนี้พร้อมแถบดำเงาครับ ก็มาพร้อมกับชุดแปลงหน้า GR Sport ครับ ตัวนี้ก็ฟรีเหมือนกันครับ พามาดูล้อครับ ตัวนี้ลูกค้า request มาว่าอยากได้ล้อ oversize นิดนึงนะครับ เป็นล้อขนาด 20 นิ้วครับ ตัวนี้เป็นล้อของ Oasis Off-Road ครับ มาพร้อมกับยางคินโตะไคจูครับ 2 สวยไหมครับผม ตัวนี้ยางลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ จะเป็นของคินโตะไคจู หรือว่าเป็นโตโย ST3 ก็ได้ครับ ตัวนี้ทางศูนย์เราจัดให้ได้ครับ พามาดูถัดมาครับ ต่อมาเป็นบันไดข้างครับผม ลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นบันไดลากข้างเหล็ก TRD ครับตัวนี้ ก็จัดให้ได้เหมือนกันครับ สวยไหมครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังก็120เท่ากันนะครับ ตัวนี้พร้อมกับยางคินโตะ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังครับผมคิ้วซุ้มล้อหลังก็ทำสีนะครับทำสีเดียวกับตัวรถ นี่ครับ ต่อมาด้านหลังนะครับ สิ่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปก็จะมี บันไดหลังครับ ตัวนี้ครับ เปลี่ยนเป็นบันไดหลังเหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กแท้เลยนะครับ มาพร้อมกับไฟ LED ครับ ตัวนี้สามารถเปิดปิดได้ครับ สามารถใช้งานได้จริงไฟ LED ตัวนี้ ถัดมาด้านบนครับ ก็จะมีติดตั้งกระบะ liner ครับ เพิ่มเติมเข้าไปกระบะท้าย liner ครับ ป้องกันรอยเวลาบรรทุกของครับ แล้วก็ roll bar เหล็กครับ ตัวนี้เราก็จัดให้ครับ roll bar เหล็กแขนยาวครับ ตัวนี้ยึดน็อตแน่นหนาแน่นอนครับ ใช้งานได้จริงครับตัวนี้ ของไลโน่นะครับ ตัวนี้สัญลักษณ์ภูเขา สวยมากครับ ใครสนใจก็ทักปังมาได้นะครับ ท้ายก็จะมีติดโลโก้ GR เพิ่มเติมครับตัวนี้ มาพามาดูมุมหลังกันบ้างครับ เป็นไงครับ สวยสวยมากสำหรับลูกค้าท่านใดต้องการแต่งอย่างนี้นะครับ ทักปักมาได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้นะครับ หรือว่าโทร 0931252269 สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ